สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรเจลใบบัวบกนะคะ สูตรนี้ก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ ให้ผิวหน้าของเราดูเด็กลงดูฉ่ำวาวด้วยนะคะสำหรับในสูตรนี้ ก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้มุกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับส่วนผสมตัวแรกที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือใบบัวบกนะคะ ในส่วนของใบบัวบกเขาก็มีวิตามิน A ที่สูงมากเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งนะคะ ในส่วนของใบบัวบกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกปั่นนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปตำไปบดได้นะคะ หลังจากที่เราได้น้ำของใบบัวบกแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อครีมของเขาจะไม่สวยเท่าเจลว่านหางจระเข้นะคะ จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ชนิดที่เป็นซองที่มีขายตามเซเว่นก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้ใช้เจลว่านหางจระเข้ประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะ ช้อนชาพูนๆเลยนะคะ หรือเพื่อนๆก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ทำมากทำน้อยนะคะ ในสูตรนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่เก็บไว้ในตู้เย็นเราก็จะสามารถเก็บได้ประมาณ 2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นเราก็จะสามารถใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนใช้น้ำของใบบัวบกประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นเบบี้ออยล์หรือน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพวกน้ำมันต่างๆนะคะ ที่ใช้บำรุงผิวนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็จะใช้ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราสามารถที่จะเติมน้ำใบบัวบกได้อีกนะคะ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนเทใส่ภาชนะหรือว่ากระปุกครีมของเราได้เลยนะคะ เราก็จะได้เจลใบบัวบกที่ดีแล้วก็สวยแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนคือสวยมากเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เพื่อนใช้บำรุงผิวในช่วงตอนคืนได้เลยนะคะ เราทาในสูตรนี้เสร็จเราก็สามารถที่จะทาครีมบำรุงผิวสูตรที่เราใช้เป็นประจำก็ได้นะคะ ทาทับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ
นะคะ
ทาบริเวณลำคอของเราด้วยนะคะ หรือเราจะใช้บำรุงมือของเราก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ครีมที่เราใช้เป็นประจำทาทับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนของช่วงตอนกลางวันหรือว่าช่วงเช้านะคะ เราก็สามารถที่จะทาสูตรนี้ได้นะคะ ในสูตรนี้เพื่อนๆก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ดีแล้วก็เป็นสูตรที่ปลอดภัยมากๆอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะคะมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ